สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ทางเพจของเราก็จะมารีวิวตัวกล้องวงจรปิดนะครับ ก็คือเป็นกล้อง robot หรือกล้อง IP ยี่ห้อ imou นะครับ ก็จะตามรูปนี้เลยครับ ก็คือกล้องตัวนี้ก็ตอนนี้ร้านเราก็กำลังจำหน่ายอยู่นะครับ อันนี้เอามาให้เพื่อนๆดู 2 ตัว โอเค ส่วนกล้องตัวนี้ก็จะสามารถบันทึกความจำได้ที่ อันนี้ผมใช้SD card ของตัว SanDisk ตัวนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆครับ ตัวนี้จะเป็น 32 จิกนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ากล้องตัวนี้มันมีคุณสมบัติ ซึ่งทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีความคมชัดอยู่ที่ 2 ล้านนะครับ 2 ล้านพิกเซล หรือว่า 1080 Full HD นะครับ ก็คือความคมชัด ก็จะถือว่าชัดมากเลยนะครับ และคุณสมบัติที่ 2 ก็คือ two way talk นะครับ ก็คือหมายความว่าเวลาเราใช้แอปเนี่ย แล้วก็มีคนอยู่ที่หน้ากล้องเนี่ย เราก็จะสามารถพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันกันได้เลยนะครับ ก็คือสามารถพูดโต้ตอบกับคนที่อยู่หน้ากล้อง แล้วก็คนที่อยู่ในแอปโทรศัพท์เนี่ย อยู่หน้าแอปโทรศัพท์เนี่ย ก็จะสามารถพูดคุยกันได้ด้วยนะครับ อันที่ 3 นะครับ ก็คือเป็น Sound Detection Sound Detection นี่คืออะไรก็คืออย่างจับเสียงเวลามีเด็กร้องไห้อย่างเงี้ยครับ ก็คือเวลามีเด็กร้องไห้เราสามารถตั้งค่าให้เตือนเราได้นะครับ เช่นเราอาจจะให้ลูกเนี่ยนอนอยู่บนบ้านนะครับ แล้วก็ตั้งกล้องตัวนี้เอาไว้ แล้วก็เวลาเราลงไปทำงานชั้นล่างเนี่ยครับ มีลูกร้องไห้อย่างเงี้ยครับ ก็จะสามารถ alarm แล้วก็เตือนไปที่โทรศัพท์ของเราได้นะครับ เตือนไปที่แอปพลิเคชันได้เลย ซึ่งว่า option นี้ก็ถือว่าเป็นสะดวกมากเลยนะครับ option ที่ 4 นะครับ ก็คือ 360 องศา pan 90 องศา tilt นะครับ pan หมายถึงอะไร pan หมายถึงว่าการอย่างเช่นกล้องตัวนี้นะครับ เขาจะหมุนในแนวระนาบนี้ครับ หมุนในแนวแกน x นี่ครับ